สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่ก็จะมาสอนทำโจทย์วิชา Fluid Mechanics นะคะ หรือว่าวิชากลศาสตร์ของไหลนะคะ อ่าสำหรับในโจทย์ข้อนี้เนาะเราก็จะมาดูกันว่าเขาบอกว่า water hits an object which is placed on ground with a flow velocity of สิบสอง เมตร per sec. The water is divided into two parts as shown. Determine external force to hold the object and its direction. Neglect friction. โอเค อันดับแรกเนี่ย โจทย์เขาบอกว่าไง โจทย์เขาบอกว่า น้ำเนี่ยมันไหลจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนใช่ไหม แล้วก็มี flow velocity เนี่ยเท่ากับ สิบสอง เมตร per sec แล้วก็บอกว่า water เนี่ยมันแยกเป็นสองฝั่งเนาะ ก็คือ คิว สอง กับ คิว สาม ดังรูปเนี่ย ให้คำนวณหาค่า external force เนาะแรงภายนอกเนี่ย ที่กระทำกับไอตัวเนี้ยนะอยู่ แล้วก็ให้อ่า assume ว่าเราไม่คิด friction เนาะ เราไม่คิดแรงเสียดทานนั่นเอง <coughs> โอเค อันดับแรกเนี่ย เขาให้ค่า คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม มาแล้วใช่ไหม แล้วก็ให้หาค่า เอฟ เอ็กซ์ กับ เอฟ วาย เราก็จะมาใช้สมการโมเมนตัม ถูกไหม เพราะว่าถ้าเขาไม่ให้ Q มาเนี่ย เราก็ต้องใช้ค่า energy ใช้สมการ energy equation เพื่อหาค่า Q ก่อน แต่ในโจทย์เนี่ย เขาใจดีเนาะ เขาให้ค่า Q มาแล้ว เราก็จะมาพิจารณาสมการโมเมนตัมเลย เราก็จะเขียนว่า momentum equation momentum equation มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ momentum equation ก็คือ เราจะพิจารณาเป็นแกนก่อน เราพิจารณาที่แกน x ก่อนนะ ถ้าเราพิจารณาแกน x เนี่ย เราก็จะเห็นว่า sigma fx เนาะ position x เนี่ย ก็จะมี sigma จะเท่ากับ sigma rho vq rho qv out ลบ sigma rho qv in แล้ว sigma fx อ่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ sigma fx จะมีค่าเท่ากับ fx เนาะ ถ้าเราให้แกน x ไปทางขวา แล้วก็แกน y ขึ้นข้างบน เราก็จะได้ว่า fx ของเราเนี่ย มีค่าสวนทางกับแกนใช่ มันก็จะติดลบ ก็ได้ลบ fx เท่ากับ ซิกมา คิว วี out เนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ คิว สอง กับ คิว สาม ถูกไหม เพราะมันออกสองด้านก็คือ ที่จุดที่สองกับจุดที่สาม เราก็จะได้ rho คิว สอง วี สอง ลบ rho คิว สาม วี สาม เอ้ย บวกบวก แล้วก็ลบกับ rho คิว วี in rho คิว วี in ก็คือ คิว หนึ่ง ก็คือ rho คิว หนึ่ง วี หนึ่ง จากนั้นเราก็ทำการแทนค่าเนาะ แล้วได้ลบ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ก็จะเท่ากับ rho เนี่ย อยู่ในทุกพจน์อยู่แล้ว เราก็แยกออกมา ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ใช่ป่ะ rho น้ำอะ คิว สอง มีค่าเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์สาม วี สอง อะ วี สอง วี สอง เราก็จะได้ อุ๊ย โอเค วี สอง เนี่ย ตอนแรกเนี่ย V ตอนแรก วี หนึ่ง เนี่ยมันมาอย่างนี้ถูกไหม มาอย่างนี้นะ อ่า มันก็จะทำมุม สามสิบ ใช่ แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราทำมุมกับ อีเส้นแกน x นี่นะ อ่า เนี่ย อันเนี้ย วี สอง ทำมุมตรงนี้ก็ เก้าสิบ ถูกไหม ก็จะได้เป็น วี สอง ก็จะเป็น วี สอง ก็จะเท่ากับ สิบสอง cos เก้าสิบ ถูกไหม โจทย์ให้มา โจทย์ให้มาเป็น สิบสอง นี่นะ สิบสอง cos เก้าสิบ บวกกับ คิว สาม อ่ะ คิว สาม ก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณกับ วี สาม ก็ สิบสอง สิบสอง วี สาม อยู่ตรงนี้ ใช่ปะ ทำมุม หกสิบ ดังนั้นเนี่ย ก็จะได้เป็น cos หกสิบ แล้วจากนั้นเราก็จะลบ คิว หนึ่ง เนาะ คิว หนึ่ง คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วี หนึ่ง ก็ สิบสอง สิบสอง วี หนึ่ง ทำมุมไหม วี หนึ่ง ทำมุม ทำมุม สามสิบ ก็เป็น สิบสอง cos สามสิบ แล้วก็ปิดวงเล็บ จากนั้นเราก็จะคิดเลข คิดเลขออกมาเนี่ยก็จะได้ ศูนย์ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ ห้าร้อยยี่สิบ ลบ เอฟ เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ ลบ สี่ร้อย นิวตัน ถูกไหม ลบ สี่ร้อย นิวตัน ดังนั้น ลบตัดลบ เอฟ เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ สี่ร้อย นิวตัน ทิศอะก็เป็นทางขวาไง เพราะว่าไปตามแกน ไปตามแกน x ถูกไหม เป็นสีหน่อย อ่า โอเค จากนั้นเราก็จะพิจารณาที่แกน y พิจารณาที่แกน y เราก็จะได้ sigma fy เท่ากับ sigma rho qv out ลบ sigma rho qv in sigma fy ก็จะมีแรง fy เป็นทิศขึ้นอยู่แล้วก็เป็นบวก แล้ว sigma q rho qv out อ่ะ rho qv out ก็จะมีสองตัวก็คือ คิว สอง กับ คิว สาม คิว สอง ในแกน y ใช่ก็คือ ไซน์เก้าสิบ ไซน์เก้าสิบก็หนึ่ง ก็จะได้เป็น rho สอง คิว สอง v สอง cos มุมอ่ะก็คือมุมศูนย์อือฮึตรงนี้ใช่ปะ v สองทำมุมในแนวแกน y อันนี้ v สอง อันนี้แกน y ใช่เอ้ย อันนี้ v สอง อันนี้แกน x แล้ว v สอง ตรงนี้ก็ทำมุม ไซน์เก้าสิบ เพราะว่าแกน x มาทำมุม cos เก้าสิบ ถูกไหม ก็จะได้ v สอง ไซน์เก้าสิบ ลบ rho q สาม v สาม v สาม ในแนวแกน y ตรงนี้ก็จะเป็น ไซน์หกสิบ ที่มันเป็นลบนะ ตรงเนี้ย เพราะว่า r v สาม เนี่ย มันมีทิศลงถูกไหม ซึ่งแกน y เนี่ย ทิศบวกมันคือขึ้นข้างบน ดังนั้นลงมาข้างล่างมันก็จะเป็นลบ ดังนั้นพี่ก็เลยใส่ลบข้างล่างนี้เลย แต่น้องจะใส่บวกก็ได้ แต่ว่ามาใส่ลบตรง v สาม ซะ ก็แล้วก็จากนั้นก็จะลบ rho หนึ่ง ลบ rho q หนึ่ง v หนึ่ง v หนึ่ง ของเราทำมุมไหม ทำ ทำมุมเท่าไหร่ ทำมุมเท่ากับแกน y ตรงนี้ก็จะเป็น ไซน์สามสิบ ดังนั้นเราก็แทนค่าเนาะ ก็ได้ fy เท่ากับ หนึ่งพัน คิว สอง อ่ะ คิว สอง ก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม V สองอ่ะ V สองก็ สิบสอง ไซน์เก้าสิบ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช่ V Q สามอ่ะ Q สาม ศูนย์จุดศูนย์สอง V สามก็ สิบสอง ไซน์หกสิบ ลบ Q หนึ่ง Q หนึ่งก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า V หนึ่งก็ สิบสอง ไซน์สามสิบ ก็จะได้ Fy เนี่ยเท่ากับ สามร้อยหกสิบ ลบ สองร้อยแปด ลบ สามร้อย ก็จะได้ Fy เท่ากับ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นิวตัน ติดลบดังนั้น Fy ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นิวตัน แต่ทิศลง ถูกไหม ดังนั้นเนี่ย external force ทั้งแกน x และแกน y ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นิวตัน นั่นเอง อ่ะ สีแดง ข้อนี้ก็จะตอบแกน x กับแกน y